เนี่ย30 น้ำซักทุกวันเลยตากแดดแบบเปรี้ยงๆเลย แล้วลองมาดูว่ากางเกงเนี่ยสีมันจะซีดขนาดไหนโอเคไหม สวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ NYLA ลองของนะครับผมวันนี้ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าวันนี้แบบ big surprise มาก เราเปิดโกดัง NYLA เลยนะครับผมเพราะว่าโหคอมเมนต์มาเยอะมากๆเลยนะครับผมเมื่อประมาณ 1 ปีที่แล้วนะครับปีหนึ่งทำ1คลิปนะครับผมก็คือวันนี้เนี่ยเรามีไอเทมพิเศษเพื่อนๆก็คือตัวนี้เลย นะครับผมไม่ใช่รองเท้านะกางเกงเพื่อนๆกางเกง chino Volcom ตัวนี้ผมบอกเลยว่าโคตรเท่นะอันนี้คือที่สุดในรุ่นเลยจริงๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยคือ Volcom มีกางเกงผ้า chino ผ้าแข็งแบบนี้เลยนะครับที่แบบว่าหลายๆคนตามหาอยู่ผมแล้ววันนี้เราจะไปดูว่าจริงๆแล้วกางเกงเนี่ยคือเพื่อนๆบอกว่ามันสีซีดง่ายมากแต่ว่าวันนี้เราจะพามาดูว่ากางเกง Volcom เนี่ยสีซีดยากจริงๆนะโอเคครับผมและก่อนที่เราจะไปรีวิวว่ากางเกง Volcom Chino ตัวนี้นะครับผมว่าแบบว่าสีมันจะแบบว่าคงทนยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากางเกง Volcom Chino เนี่ยมีกี่รุ่นและแต่ละรุ่นเนี่ยทรงเป็นยังไงบ้างนะครับนี่มาเริ่มจากนี้เลยนะครับผมนี่โอเคก็คือกล้อง CU เข้ามาก็คือจะมีรุ่น 18 เนี้ยจะเป็นกระบอกใหญ่แล้วก็จะมีนี่ 17 จะเป็น loose fit นะครับผมตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นกระบอกใหญ่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะมีรุ่น 16 ก็คือตัวที่ผมใส่อยู่เลยจะเป็นกระบอกเล็กนะครับผมนี่จะเป็นกระบอกเล็กแบบนี้เลยโอเคเดี๋ยวเรามาวัดกันก่อนนะครับผมว่ากระบอกแต่ละกระบอกเนี่ยขามันจะยังไงบ้างนะครับผมขออนุญาตวัดแป๊บนึงก่อนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกสไตลิสต์มาก่อนนะครับผมเพราะวัดเองเนี่ยค่อนข้างยากสไตลิสต์ครับผมขอเรียนเชิญน้องสไตลิสต์เลยครับแม่โอ้โห ดูจากการเป็นแต่งตัวตัวเองแล้วไม่น่าเป็นสไตลิสต์นะโอเค
เหมือนอะไรนะ
ดูจากรองเท้าแล้วน่าจะขโมยรองเท้าพ่อมาใส่หรือเปล่าโอเคเรามาดูกันกางเกงตัวนี้เอว30เอว30แล้วเอวจริงๆที่ใส่เท่าไหร่
เอล30คือเอลจริงๆที่ใส่ตอนนี้ก็คือ30ไง
ใช่ แต่ความหมายคือแบบมันเอวมันเท่าไหร่นะวัดเอวให้หน่อยวัดเอววัดเอว
วัดเป็นนิ้วหรือเป็นเซน
วัดเป็นนิ้วสิใครวัดเป็นเซนไม่ใช่วัดเป็นนิ้ววัดดู ดู
ขอญาตนะคะ
ขออนุญาตนะครับผม
เอวอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่เอวอยู่ข้างบนนี้อันนี้สะโพกวัดสะโพกวัดสะโพก กูว่าไม่ใช่แล้วสไตลิสต์ไม่ได้ช่วยนี่เพื่อนๆดูนี่
นี่ไง
นี่เท่าไหร่
นี่ 34.5
34.5 นี่คือช่วงหัวเข่าช่วงหัวเข่าช่วงหัวเข่า
15
15ปลายขา 16 ต้นขา
ต้นขา 22
22นะครับผมโอเคทรงจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือทรงกระบอกเล็กอันนี้คือรุ่น16นะมีสีอะไรบ้างเพื่อนๆสไตลิสต์ช่วยทำงานหน่อยสไตลิสต์ มี3สีด้วยกันนะครับผม3สีด้วยกันเรามาดู3สีด้วยกันเพื่อนๆผมบอกเลยว่าอันนี้คือสวยมากๆแล้วเพิ่งเข้ามาเลยนะแซน
ใช่
อันนี้คือ import เพิ่งลงมาจากเครื่องบินเลย
รุ่นเดียวที่พี่บามใส่อยู่
ใช่ อันนี้คือรุ่นเดียวกับที่ผมใส่อยู่
อันนี้สีดำงั้นก็มีสอง
นะครับผมนี่ก็คือมี3สี มีสีกรมสีดำแล้วก็สีกากีนะครับผมลองใส่ให้ดูนะ
ค่ะ
อันนี้ก็แบบว่าลองใส่ให้ดู โอเค
I O let's go. I O let's go. I O let's go. I O
โอเคต่อมานะครับผมรุ่นนี้เลยรุ่น 19 อันนี้เอาสไตลิสต์มาช่วยหน่อยเร็วเฮ้ยสไตลิสต์ปกติกางเกงอย่างนี้ต้องใส่แต่งตัวไงครับผม
เก่งอย่างนี้นะคะเหมาะมากเลยกับเสื้อกล้าม
ครับ <laughs> ต้องแบบเดินเดินยิ้มเหมือนทอมโสดใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยกระแสเขามานะจริงๆแล้วอะ
โอ้ยสุดยอดตอนนี้เขาแบบว่าเป็นเซเลบแบบดังของ
อันนี้คือ18นะเพื่อนๆ18นะครับผมมี3สีเหมือนกันใช่ไหมแซน
ใช่ค่ะ
มี 3สีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือจะต่างกันที่ทรงเป็นหลักเลยเพราะว่าผ้าอะไรเนี่ยคือเหมือนกันหมดเลย
ทรง เหมือนกันหมดเลย
นะครับผมแล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูแบบนี้ก่อนก็คือในส่วนของกางเกงเนี่ยคือคุณสมบัติพิเศษเขามีอะไรบ้างอันที่หนึ่งเลยคือเป็นภาพ เป็นอย่างนี้เนี่ยคือแบบ
ข้างหลัง
มีรอยต่ออยู่ที่ข้างหลังก็คืออันนี้เนี่ยก็คือบอกว่าทำให้แบบให้ก้นขาดยากขึ้น
อ่า
นะครับผมแบบว่าใครแบบว่าเล่นกีฬา extreme หรือว่านู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยอันนี้คือแบบผ้าทนทานมากๆเลยนะแล้วก็ อันต่อมาก็คือนี่เข็มขัดใช่ไหมนี่มันจะมีหูเข็มขัดนี้อยู่เห็นไหม
มีรูเล็กๆซ้อนอ่ยู่ข้างในนะคะ
ใช นี่ตรงนี้เลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับร้อยเชือกนะครับผมใครที่แบบว่าเป็นสายสเก็ตบอร์ดเนาะเล่นสเก็ตแล้วแบบหัวเข็มขัดมันแบบเวลาล้มแล้วมันกระแทก
อ่า
เจ็บมากอันนี้ก็คือแบบมีเชือกเฉพาะของเขาเลยเห็นไหม เห็นไหม
เห็นไหมกล้องเห็นไหมคะ
เห็นไหมกล้องเห็นไหมสไตล์เด็ดถือหน่อย นี่ก็คือจะมีตัวนี้นี่นะก็คือจะมีรูเข็มขัดตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับนี่ นะครับข้อดีของการที่มีรูเข็มขัดตรงนี้เนี่ยก็คือมันจะทำให้กระชับขึ้นเพราะถ้าเกิดมีรูใหญ่อย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะบอกว่ามันจะรั้งมันแบบนี้ไปแต่ว่าอันนี้คือแบบมันจะกระชับมากๆเลย
ค่ะ อ่า ก็คือเราสามารถใช้เชือกรองเท้า
ใช่ใช่ใช่เพราะว่ามันจะไม่มีหัวเข็มขัดนะครับผมโอเคแล้วก็จะมาดูในส่วนของต่อมาคือกระดุมเรามาดูกระดุมกันกระดุมก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะครับแบบไม่ได้ใหญ่คือล้มยังไงก็ไม่กระแทกแน่นอนนะครับผมแล้วก็เรามาดูต่อข้างใน
ผูกได้ กระดุม ซิป
ซิปมาดูซิปกันนะครับผมนี่อันนี้คือซิปของ VOLCOM นะเพื่อนๆนะครับ
อันนี้คือซิปแตกยากไหมคะ
แตกยากมากนะครับผมหมายถึงซิปนะโอเคนะครับผมแล้วก็คืออันนี้ก็คือจะแบบเป็นโลโก้
อ่า
VOLCOM อันนี้ L30 2 2 ดิสเลยแบบนี้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมทีนี้ดูในส่วนของรุ่นนะครับผมจะอยู่ตรงนี้คุณลูกค้าลองดูนะ202 202 ก็คือรุ่น 19 นั่นเองนะครับผมมี 3 สีด้วยกันโอเคเดี๋ยวผมใส่ให้ดูอันนี้จะเป็นกระบอกใหญ่นะครับผมแล้วก็อีกนิดนึงสำหรับใครที่แบบว่าใส่แล้วรู้สึกว่าเอ้ยขามันแบบขามันยาวเกินไปเพื่อนๆไม่ต้องตัดขานะอันนี้เนี่ยก็คือสามารถพับขาได้เลยนะครับผมพับขาก็เท่ได้เลยนะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมพับให้ดูนี่ขาก็อันนี้แล้วแต่เลยนะครับจะแบบพับกี่ทบนะจะทบเดียวหรือ2ทบนะนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนี่
ค่ะ
นะครับผมอันนี้ก็คือพับขาเรียบร้อยแล้วแบบไม่ต้องตัดขานะเพื่อนๆ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาลองรุ่นนี้ให้ดูนะครับก็คือรุ่น 18 นะครับผมเมื่อกี้ผมบอก 19 ใช่ไหมขออภัย 18 นะรุ่น 18
I O Let's go. I O Let's go. I O. หัวใจที่มีรอยช้ำกล้ำแดงดังถูกแทงด้วยเข็ม มันหายเข้าไปปาดเข้าไปทางเล็ม
โอเคครับผมแล้วก็กางเกงรุ่นสุดท้ายครับอ้าวสไตลิสต์มาสิสไตลิสต์นะครับผมดูสไตลิสต์กี่ทีก็ไม่น่าไว้วางใจก็คือตัวนี้เลยนี่
ครับ
L17 นะครับผมไม่ใช่ L17
ไม่ใช่รุ่น
รุ่น <coughs> L30 ทุกรุ่นนะครับผมอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นรุ่น
ค่ะ
17 นะครับผมซึ่งจะเป็นกระบอกใหญ่ ลองดูนะกระบอกตัว 17 นะครับผมมันจะใหญ่เท่ากันหมดเลยนะแซนก็คือเพื่อนๆนะครับผมมันจะใหญ่ตั้งแต่ตรงนี้เลย
ใหญ่ตั้งแต่ต้นขาจนปลายขาเลย
ใช่แต่ว่า ใช่แต่ตัวนี้เนี่ยต้นขาจะเล็กแล้วปลายขาจะใหญ่เดี๋ยวผมมาใส่ให้ดูแล้วมาวัดให้ดูว่ามันจะใหญ่กว่ายังไงส่วนตัวแล้วชอบรุ่นนี้ที่สุด รุ่น 17 นะครับผมอ่ะเรามาโอเคครับอันนี้คือรุ่น 17 นี่ก็คือขาเนี่ยให้ความรู้สึกว่าแบบเป็นกระบอกเลยนะครับผมกระบอกใหญ่มากแต่ว่าปลายขาเนี่ยจะค่อนข้างเล็กนิดนึงนะเพื่อนๆนะอ่ะเรามาลองวัดกันดูนะครับผม
ค่ะ
เริ่มจากช่วง
เมื่อกี้เราวัด
เอวก่อนอ่ะเอวอันนี้16เท่ากันเอวเท่ากันหมดเพราะเอว30ก็คือ33หรือ33กับ34นะครับผมอ่ะ
เอว
มา เฮ้ยคนวัดนี่เขาวัดเป็นไหมเนี่ย
มองไม่เห็น
โอเคปล่อยมือได้เลย34เหมือนกันเพื่อนๆก็คือเอวเนี่ยเท่ากันหมด
ค่ะ
นะครับผมทีนี้อ่ะมาลองดูในส่วนของเป้านะครับผมเป้าตัวนี้ <coughs> เป้าอันนี้ก็คือ เป้าจริงๆเนี่ยคือประมาณ เท่าไหร่นี้
8 นิ้วเหรอ มันถึงตรงนี้เหรอ
จริงๆ ถ้าเกิดเป้าที่เย็บเนี่ยคือ8แต่ว่าถ้าเกิดเป้าขาจริงๆคือ 11 12 ก็คือจะให้ความรู้สึก
เป้าจริงๆ 12 ค่ะ
ก็แต่จริงๆก็คล้ายๆกันนะความรู้สึกคล้ายๆกันโอเคทีนี้ขาวัดจากเป้าลงมานะครับ
7
27 ครึ่งนี่นะเพื่อนๆนะเอว30เหมือนกันแต่ว่ารุ่น17เนี่ยขาจะสั้นกว่านะเพื่อนๆนะเนี่ยก็คือความรู้สึกเนี่ยเหมือนกับขาพอดีขาเลยไม่ต้องพับนะเพื่อนๆนะโอเคอ่ะทีนี้ปลายขา
27.5
ความกว้างสิความกว้างของปลายขานะครับอันนี้เนี่ยอยู่ที่ เท่าไหร่
8.5หรอ
8 ครึ่งแล้วกันนะ8 ครึ่งช่วงหัวเข่านะครับผมหัวเข่านี้น่าจะใหญ่กว่าน่าจะใหญ่นี่
8 ครึ่ง
จริงด้วยใหญ่
10 ครึ่ง
10 ครึ่งแล้วก็ตรงน่องนะครับผมน่องโอ้โหให้ความรู้สึกใหญ่มากก็คือประมาณ12ครึ่ง
12ครึ่งเลย
นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือทรงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนี่ยความยาวก็คือรู้สึกว่ายาวกว่าจริงๆแหละในส่วนของตัวเป้านะแล้วก็ขานี้ก็คือแบบมันตรงมาเป็นแบบนี้เลยก็คือจะเป็นกระบอกใหญ่นะครับผมแต่ว่าขาสั้นนะครับผมขาค่อนข้างสั้นก็คือความรู้สึกเนี่ย feel แบบนี้เลยแบบเท่ๆแบบนี้เลย
เจแปนเจแปนหน่อย
แบบมีโคตรแบบมีไลฟ์สไตล์นะครับผมโอเคเรามาดูทั้ง3สีกันนะครับ
I O, let's go. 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 The forming in a straight line. You're going through a tight one.
โอเคครับผมหลังจากที่เราไปดูกางเกง Volcom ทั้งหมดกี่รุ่น
ค่ะ
3 รุ่น
3 รุ่น
นะครับผมก็คือมี 16 17 18 นะตอนนี้ผมยังใส่ 17 อยู่นะครับผมแต่ว่าจริงๆวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้แบบมาใส่ให้เพื่อนๆดูแต่ว่าเราจะมาทดสอบความทนทานของสีกัน
ใช่ค่ะ
นะครับผมจริงๆเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมบอกเลยว่าแบรนด์หลายๆแบรนด์ส่วนใหญ่ไม่กล้าลองทำนะเพราะว่ามันทำไม
ใช่ มันจะซีด
มันจะซีดนะครับผมนี่เลยคือเราจะเอากางเกง Volcom อันนี้นะครับผมคือเดี๋ยวเราจะทดสอบความคงทนแหละก็คือเดี๋ยวผมจะเอาไปแบบว่าตากอากาศนะครับผมประมาณ100 ปีดูว่าผ้าจะเปื่อยหรือเปล่านะ
ไปนานไป น่าจะอยู่ไม่ถึง
นานไป <laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมจะซักให้ดูซักเนี่ย30
ค่ะ
น้ำซักทุกวันเลยตากแดดแบบเปรี้ยงๆเลยแล้วลองมาดูว่ากางเกงเนี่ยสีมันจะซีดขนาดไหนโอเคไหมครับผมไปดูกันเลยครับ เอาละครับผมแล้วก็อันนี้นะครับเอ้า สไตลิสต์ไม่ใช่สิคนใช้ไม่ <laughs> จริงๆเขาใช้พิมพ์ตลอดจริงๆเป็นคนใช้นะสาวใช้โอเคก็คือเดี๋ยวเราจะซักนะครับผมด้วยนี่น้ำยาซักผ้าสูตรพิเศษเลยนะครับผมอันนี้คือเป็นน้ำยา cocoa
Cocoa powder หรอ
powder อันนี้คือแป้งนะครับผม
ทำไมเป็นโกโก้แล้วทำไมถึงเป็น
โอเคอันนี้คือน้ำยาซักผ้าจริงเดี๋ยวเราจะทำการซักทั้งหมด30น้ำนะครับผมแล้วผมเนี่ยจะซักกลางแจ้งแบบนี้เลยแล้วก็ตากไว้โดยที่ไม่เก็บเลยไม่เอากางเกงเก็บเลยแล้วเดี๋ยววันที่30เรามาดูกันว่า
ใช่
สีจะซีดมากน้อยแค่ไหนคือยังไงมันซีดแต่มันซีดอยู่แล้วแหละแต่คืออยากจะบอกว่ามันซีดแบบว่าเหมือนไม่ได้ซีดเลยโอ้กล้าการันตีขนาดเอ้าเราก็จะซักแบบซักปกติเลยปกตินะครับ
น้ำก่อน
นะฮะ ดูโห ดู
มาดูว่าตั้งแต่น้ำแรกน้ำไหม
สีตกไหมนะเพื่อนๆนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำอย่างเงี้ยทั้งหมด30 วันนะครับผมนี่30 วันขอยืมมือถือหน่อยวันนี้เราจะให้ดูเลยว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่นะแล้วเราก็จะเร่ง speed ไปนะครับผม
นี่นะคะ
แล้ว นะครับผมนี่วันนี้
ยังไม่เสร็จหรอ
นี่เจอกันอีกทีวันที่11เดือนหน้าเลยนะโอเคแล้วเพื่อนๆลองดูสีน้ำนี่เอามาซูมดูหน่อยเพื่อนๆดูสีน้ำนะปกติกางเกงสีดำนะโอ้โหสีน้ำจะต้องแบบว่า
ต้องไหลเป็นสีดำออกมา
ใช่อันนี้ไม่เลยนะเพื่อนๆ นะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมเราก็จะซักประมาณนี้แล้วกันนะแล้วเราก็จะตากแดดไว้เลยเอาให้แบบว่ามันโดนแดดนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับผมคือกางเกงสีดำเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยผู้ชายใส่ไม่ค่อยซักนะพี่อังก็ไม่ซักจริงๆแล้วเนี่ยปีหนึ่งอะซัก
ซักถึง
ถึง30 ครั้งหรือเปล่ายังไม่ถึงเลยนะจริงๆแต่ว่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองซักทั้งหมด30 ครั้งดูนะเพื่อนๆนะ
นี่ก็คือดูตั้งแต่ครั้งแรกก็คือสีไม่ตกแล้วนะ
ใช่อันนี้ก็สีไม่ตกนะเพื่อนๆเพื่อนๆลองดูดิน้ำใสแบบคือถ้าเกิดมีปลานี่เห็นปลานะ
ใช่
พอน้ำมันตื้นไง
แต่วันนี้ฝนน่าจะตก
โอเคเราจะมาตากกันอย่างนี้ไว้นะครับผม โอเคพรุ่งนี้มาเจอกัน
I, O, let's go. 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 The bumping in the straight line. They're going through a tight one.
นะครับผมก็คือวันศุกร์แล้วครั้งที่5นะ โอเค
The pilot in the back seat. The generates the heat. The days in the back seat. The blitzkrieg bop. I, O, let's go. Shoot 'em in the back now. What they want, I don't know. They're all revved up and ready to go. They're bumping in the straight line.
เพราะว่า
They're going through a tight one.
ตากฝน ทั้งคืนนะครับผม
The kids are listen landmine. The blitzkrieg bop.
นะครับ โอเค
The pilot in the back seat. The generates the heat. The things in the back.
ครับผมวันนี้วันที่10นะครับจะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราซักผ้าเพราะว่าวันพรุ่งนี้ครบ1 เดือน นะครับผมครบ1 เดือนแล้วนะโอ้โหผมบอกเลยว่า ตั้งแต่วันแรกความรู้สึกของการซักเป็นยังไงวันนี้เป็นอย่างนั้นเลยคือผ้าสีสดมากๆเพื่อนๆและสีไม่ตกเลยนะครับแบรนด์อื่นๆที่แบบเป็นผ้าชีโน่เนี่ยผมบอกเลยว่าส่วนใหญ่แล้วสีดำตกง่ายมากนะครับผมนะฮะนี่ ดู นะครับ ผมนี่เลยนะฮะ ผ้าแบบเหมือนเดิมเลยให้ความรู้สึกแบบว่าเป็นผ้าแข็งผ้าชิโน่เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาใส่กันนะครับผมโอเควันนี้เรามาซักครั้งสุดท้ายกันนะเพื่อนๆนะแล้วเหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าสีหรือว่าคนถ่ายจะไปก่อนกันนะโอเค วันสุดท้ายแล้วเพื่อนๆคือซักอาจจะไม่ได้ครบเดือนจริงๆนะครับผมเพราะว่าก็จะแบบมีวันเสาร์อาทิตย์บ้างวันที่แบบฝนตกบ้างนะครับผมวันที่แบบว่าผมไม่ได้มาบ้างนะครับแต่ว่าตากแดด1 เดือนเต็มๆไม่ได้แบบว่าอยู่ในร่มเลยนะเพื่อนๆนะคือสีเนี่ยสีดำตากแดดขนาดนี้สียังแบบแดดยังสู้ไม่ได้นะครับผมบอกเลยว่าโอ้โหคือแบบคุ้มจริงๆนะตัวนี้นะ โอเค โอเคนะครับผมก็คือ วันนี้เราจะซักนะครับผมตากแดดเนี่ยลองดูท้องฟ้า30 วันนะเพื่อนๆนะคืออาจจะซักไม่ถึง30 วันจริงๆแต่ว่าตากแดดอยู่ตรงนี้นะครับไม่เคยเก็บไปไหนเลยนะเวลา30 วันจริงๆโอเคแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะครับผมว่าการซักกางเกง VOLCOM CHINO เนี่ย30 วันเป็นยังไงบ้างสีเป็นยังไงบ้างผ้าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันครับผม
Hey, oh, let's go. Shoot 'em in the back.
นี่นะครับคืออันนี้เนี่ยคือต้องบอกแบบนี้นะว่าเราตากแดดตากฝน1 เดือนเต็มๆนะมันก็ซีดในระดับหนึ่งแต่ว่าแบบไม่น่าเกลียดเลยนะเพื่อนๆซีดไหม เห็นไหมเห็นความต่างของสีไหม <coughs> นิดเดียวมากๆเพื่อนๆคืออันนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า1 เดือนเต็มๆนะเพื่อนๆนะ คือโอ้โหผมเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ต่างกันเลยแล้วเดี๋ยวอ่ะผมมาใส่ให้ดูนะครับผมทรงนี้จริงๆแล้ว มีหลายขนาดนะครับผมก็คืออันนี้จะเป็นขนาด16 นิ้วนะครับผมขา16นะแล้วก็จะมีขา17แล้วก็มีขา18นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ดูแป๊บนึง โอเคครับนี่เลยทรง16 นิ้วนะครับก็คือแบบจะเป็นกระบอกเล็กแบบนี้นะครับผม นะฮะ ผมบอกเลยคุ้มมากๆนะเพื่อนๆนะอันนี้คือของใหม่ที่ยังไม่เคยใส่นะครับเพื่อนๆลองคิดดูดิอันนี้คือแบบตากแดด1 เดือนเต็มๆนะผมบอกเลยว่าคืออันนี้คุ้มมากๆนะครับผมทรงสวยด้วยแล้วสีไม่ตกนะเพื่อนๆนะราคาอยู่เพียงแค่ 2,095 บาทเท่านั้นนะครับผมนะฮะโอเควันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะทดสอบความ ทนทานของกางเกงนะครับผมนะฮะก็คือเดี๋ยวผมใส่กางเกงตรงนี้แล้วก็จุดไฟเผาเลยยืนประมาณสัก3 วันแล้วกัน <laughs> กางเกงน่าจะไหม้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะแบบมาทดสอบความทนทานดูนะครับอันนี้ก็คือแบบทรงแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนะนี่โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมกางเกงตักนะครับผมตากแดดเป็นเวลา1 เดือนเต็มๆนะครับ โอเคสวัสดีครับ
Hey, oh, let's go. Shoot 'em in the back now. What they want, I don't know. They're all revved up and ready to go. They're forming in a straight line.